สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ มีเถา จะมานำเสนอนิทานเรื่อง พระอาทิตย์กับลมพายุ วันหนึ่ง ลมและพระอาทิตย์ถกเถียงกันว่าใครจะคือผู้ที่มีพลังอันแข็งแกร่งน่าเชื่อถือมากกว่ากัน ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าจะใช้วิธีตัดสินโดยการทดสอบ ให้เห็นชัดว่าหากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางที่เดินทางผ่านมาผู้หนึ่งถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวของเขาได้ เมื่อนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ ลมเป็นผู้เริ่มแสดงก่อน มันได้รวบรวมพลังที่มีอยู่ทั้งหมด เป่าลมที่มีความเย็นรุนแรงและโหดร้ายโหมกระหน่ำเข้าปะทะร่างของนักเดินทางผู้นั้นอย่างรุนแรง นักเดินทางรีบกระชับเสื้อคลุมที่เขาสวมใส่ให้แนบตัวอย่างแนบแน่น เพื่อไม่ให้มันสะบัดไปได้ตามแรงของลม จากนั้นพระอาทิตย์ก็เริ่มฉายแสงอันเจิดจ้า แสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงขับไล่เมฆและความหนาวไปจนหมดสิ้น นักเดินทางผู้นั้นเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อนเขาก็เดินต่อไม่ไหวเสียแล้ว ด้วยความเหนื่อยอ่อน เขาได้ถอดเสื้อคลุมของเขาออกและขว้างลงไปที่พื้น จากนั้นก็ทรุดตัวลงนั่งด้วยความอ่อนเพลีย เพราะเหงื่อที่ไหลออกมาจนเปียกชุ่มไปทั้งตัว ทำให้เขาต้องถอดเสื้อที่เขาสวมใส่อยู่ทิ้งไปข้างๆเสื้อคลุมของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำอะไรควรใช้เหตุผลมากกว่าใช้กำลัง การโน้มน้าวย่อมได้ผลดีกว่าการบังคับข่มขู่นะครับ จบแล้วครับ